ถ้ำนาคานี่คือลูกสาวเลยนะ ถ้าเจอหาดทรายสูงอะเอจะบอกให้
กลางวันร้อน
กลางวันร้อนแบบโอ้โหน่าจะมี 40 องศาได้
เป็นซีนที่ผมลืมว่าถ่ายอยู่
นี่เพิ่งคิวที่3ในขนาดนี้นะ
ก่อนที่เราจะไปชมภาพยนตร์พี่นาค3พร้อมๆกันในโรงภาพยนตร์นั้น กว่าจะมาถึงจุดนี้ จุดที่
ภาคนี้ลำบากกว่าเดิมอีกนะฮะ แล้วก็เราไม่อยู่แต่ในวัด เราอยู่ข้างนอก เราจะเป็น location ที่ unseen แล้วมันเป็นเรื่องของการผจญภัย ซึ่งมันจะไม่เหมือน2ภาคที่ผ่านมาที่เราหนีผีในวัด
ภาคหนึ่งภาค2เนี่ยเราจะอยู่ในวัดธรรมนาคานิมิตกันครับแต่ภาคเนี่ยเป็นภาคที่เราก้าวออกจากวัดกัน
ไฮไลท์ของพี่นาค3คือความเป็นครอบครัวที่มันถูกปลูกมาตั้งแต่ภาค1ภาค2
ต่อให้ยาก ลำบาก หนักหนาแค่ไหน แต่เพื่อให้พี่นาค3สุดกว่าทุกภาค ภาพเบื้องหน้าที่ออกมาต้องดีที่สุด
นี่เพิ่งคิวที่3ในขนาดนี้นะ
และเบื้องหลังบอกได้คำเดียวว่า เกินคำบรรยาย
กูทำเป็นห่วงย้อนกูทำหัวหน้า
เน้นๆนะครับ น่าจะโดนบาดกันเยอะเลย
ทนได้ครับ เพื่อหนังออกมาดี
ส่วนอีกโลนึงน่าจะเป็นหาดทรายสูงนะครับที่อุบล อันเนี้ยด้วยความที่พื้นที่มันเป็นหินแล้วผมมองว่ามันเป็น unseen มากๆอะ
ถ้ำนาคานี่คือลูกสาวเลยนะ ถ้าเจอหาดทรายสูงอะเอจะบอกให้
นั่นไงนั่นนั่นนั่น มันเป็นทั้งทรายทั้งหินทั้งน้ำครับซึ่งผมเข้าไปก่อนกับพี่เอม แล้วมันเป็นฉากที่ต้องวิ่งบนทรายแล้วก็เวลาลมมาแรงๆเนี้ยทรายก็เข้าหน้าเข้าตา
กลางวันร้อน
กลางวันร้อนแบบโอ้โหน่าจะมี 40 องศาได้ กลางคืนหนาว
ไม่ร้อนพูดเลยว่าอากาศดีหนาว ค่อนข้างหนาวดูจากแขนเสื้อดูจากผิวพรรณ
แล้วน้ำที่จะต้องลงไปแช่ในฉากจะต้องมีน้ำลงไปแช่ คือตัวเราเป็นอย่างเงี้ยในฉากอะแบบอยู่อย่างเงี้ย
เป็นซีนที่ผมลืมว่าถ่ายอยู่มันสนุกอ่ะเหมือนเล่นกันจริงๆอ่ะสาดน้ำไปสาดน้ำไปตกบ้างอะไรอย่างนี้ก็สนุกมาก
สนุกสนานเฮฮาครับผมแล้วก็เหมือนกับว่าจะเล่นเล่นเล่นนะแบบเวลานั่งคุยกันนะแต่เวลาเอาจริง5 4 3 2ทุกคนก็ทำมันออกมาได้ดีทุกคนประทับใจมากๆครับที่ได้ร่วมงานกับน้องๆทีมนี้ครับ
จำพ่อสั่ง
น้ำเปล่า2 ขวด ไม่รู้อะไรเราไปต่อไม่ถูก
และนี่คือเบื้องหลังสุดฮาเบื้องหน้าสุดเฮี้ยนกว่าจะมาเป็นความอาฆาตระดับปฐมบทแห่งตำนาน
มึงลักของกูไป มึงต้องเป็นแบบกู
พี่นาค3 17 มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์